สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองค่ะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานที่บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมและฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะ คุณกำลังจะได้รับคำตอบที่ชัดเจนนะคะจากครูครูบาอาจารย์ที่ส่งมาให้คุณนั่นเองนะคะที่ส่งมาให้คุณมาบอกคุณให้คุณได้รู้คำตอบนี้เป็นคำตอบที่ชัดเจนจากครูครูบาอาจารย์ที่ส่งตรงมาถึงคุณเป็นคำตอบแบบไหนกันคะมาค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะจบจบจบนี่คือ สิบถ้วยนะคะ ten ten of cup นะคะพลังงานของคุณนับจากนี้ชีวิตครอบครัวคุณมีพ่อแม่ลูกมีพี่มีน้องความสุขสบายที่มีทุกสิ่งทุกอย่างครบครันคุณกำลังจะได้รับคำตอบที่ชัดเจนจากครูครูบาอาจารย์ของคุณที่ส่งตรงมาถึงคุณณตอนนี้เวลานี้และนี่คืออะไรคะคุณว่าปาฏิหาริย์ไหมคะคำตอบที่ชัดเจนของคุณณตอนนี้คุณโชคดีมากถ้าคุณได้ดูคลิปนี้เพราะมันคือปาฏิหาริย์ครูครูบาอาจารย์ส่งตรงมาถึงคุณณช่วงเวลานี้ความสุขความเป็นมหาเศรษฐีความมั่งคั่งร่ำรวยมีอาณาจักรเป็นของตัวเองไม่ใช่รวยธรรมดาแต่เป็นเศรษฐีพันล้านร้อยล้านนั่นเองนะคะนี่คือคำตอบที่แท้จริงจากครูครูบาอาจารย์มอบให้คุณส่งตรงให้คุณเพราะตอนนี้เวลานี้ดวงวาสนาดวงชะตาของคุณคือไพ่มหาเศรษฐีสิ่งที่ครูครูบาอาจารย์ของคุณมาบอกคุณณช่วงเวลานี้ก่อนที่คุณจะได้พบความสุขความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นั่นเองค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะคุณเตรียมรับความสุขได้เลยค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนี่คือคุณกำลังจะได้รับความสุขแบบเหลือล้นสุขครั้งนี้ Ace of Cup คุณต้องการทำสิ่งใดคุณจะได้สิ่งนั้นคุณต้องการทำธุรกิจนะคะเกี่ยวกับสมุนไพรหรืออะไรก็ตามแต่ความสุขจะเข้ามาหาคุณแบบ Infinity นั่นเองนะคะนี่คือ Ace of Cup ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะคุณทำธุรกิจอะไรก็ตามแต่มันจะส่งผลให้คุณได้รับประโยชน์ทั้งตัวคุณและกับคนที่ได้รับจากคุณด้วยนั่นเองนะคะนี่คือคำตอบที่ครูครูบาอาจารย์มาบอกคุณณตอนนี้เวลานี้ท่านมาบอกว่าเมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขสร้างความสุขให้กับตัวเองได้เมื่อนั้นคุณจะได้รับโอกาสสิบเหรียญและสิบถ้วยอย่างง่ายดายนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ชีวิตของคุณนับจากนี้นี่คืออะไรคะ Knight นะคะ Knight of Pentacles เก้าเหรียญชีวิตความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคนโสด คุณก็โสดแบบสวยๆนะคะ เป็นเศรษฐีนีร้อยล้านพันล้าน คุณจะมีรายได้เข้ามา เป็นกอบเป็นกำ เป็นพันล้าน เป็นร้อยล้าน อยู่ที่ไหนคุณก็มีเงินหลั่งไหลเข้ามา นั่นเองชีวิตมีแต่ความสะดวกสบาย ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเราบอกเลยว่า หรือว่าคุณเป็นผู้ชายนะคะ รายได้ของคุณจะเข้ามาจากการขายที่ขายทาง หรือขายอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นรายได้ที่ไม่ใช่เงินเดือนนั่นเองนะคะ อยู่ที่ไหนคุณก็มีแต่ความสุขกายสบายใจ นั่งดื่มไวน์เย็นๆ ใต้ต้นเงินใต้ต้นทองนั่นเองต่อค่ะ แฮงแมน เมื่อคุณมีความสุขแล้ว ให้คุณช่วงนี้คุณยังไม่มีความสุข คุณรอเงินอยู่ใช่ไหมคะ รอเงินจากรายได้ตรงนี้อยู่ ให้คุณรอแบบมีความสุขทุกสิ่งทุกอย่างคุณเห็นไหมคะ การรอครั้งนี้มันเหมือนกันที่คุณยังไม่ได้ปลดล็อกตัวเอง คุณเห็นไหม มือคุณถูกล็อกอยู่ขาคุณก็ถูกล็อกอยู่ เพราะฉะนั้นหากคุณยังไม่ได้ได้นะคะ เงินจำนวนนี้ขอให้คุณใจเย็น เมื่อไหร่ที่คุณใจเย็น เมื่อไหร่ที่คุณเข้าใจจังหวะชีวิต เมื่อนั้นนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนามันก็จะมาเร็วขึ้น เหมือนคุณโดนล็อกมือล็อกเท้า แถมคุณโดนปิดปากด้วย คุณร้องตะโกนยังไงก็ไม่ ไม่มีคนมาช่วยคุณได้ นอกจากสติเท่านั้น สติมาปัญญาเกิดนั่นเองนะคะ เหมือนอุทกภัยทั้งนี้ สอนคุณได้หลายอย่างเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือพายุนะคะ งานของคุณ Ace of Wands สิ่งที่ครูรุครูบาอาจารย์มาสอนมาสั่งคุณนะครั้งนี้ มาให้คุณได้เรียนรู้ให้เข้าใจชีวิตของคุณจะถูกปลดล็อกได้อย่างง่ายดายคุณเห็นพายุงวงช้างไหมคะ พายุงวงช้างครั้งนี้ คุณเป็นคนทำพายุงวงช้างครั้งนี้เอง และนี่คือหน้าที่การงานที่คุณกำลังจะได้มาแปดไม้เท้าแปดไม้เท้าบางคนจะได้เลื่อนขั้น ได้เลื่อนตำแหน่งได้ปรับเงินเดือนขึ้นสองเท่า จงพอใจในสิ่งที่ตัวเองได้รับ อย่าไปหวังอะไรที่มันเกินความสามารถเกินขอบเขตของเรานั่นเองนะคะ การที่เจ้านายมอบงานครั้งใหญ่หรือว่าคุณได้งานครั้งใหญ่นี้มา คุณจะต้องทำงานครั้งใหญ่นี้ มันคือโอกาสหนึ่งครั้งในชีวิตจะต้องทำให้ดีที่สุดนั่นเองนะคะ ไม่ว่าเงินจะน้อยเงินจะมากขนาดไหน จงทุ่มเท เขาเรียกว่าทำทุกอย่างเหมือนธุรกิจนี้เป็นของเราเอง ถ้าคุณเป็นลูกจ้าง แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ คุณจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้องค์กรนี้มีสปอตไลท์เข้ามาในองค์กร คุณต้องทำทุกอย่างทุกสิ่งให้ดีมากกว่าเดิมเป็นร้อยเท่าพันเท่า เป็นการบอกต่อบอกต่อ แล้วสปอตไลท์จะส่องมาที่กิจการงานธุรกิจของคุณเองนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คือสิ่งที่ครูครูบาอาจารย์จะมามอบให้คุณ ยิ่งคุณใฝ่รู้ใฝ่ศึกษาเข้าอกเข้าใจสิ่งที่ครูครูบาอาจารย์สอนมากเท่าไหร่ คุณก็จะมีเงินหลั่งไหลเข้ามามากขึ้นเท่านั้น เมื่อมีชื่อเสียง เมื่อสปอตไลท์ส่องมาหาคุณ ก็จะมีคนที่ดีและคนไม่ดีเข้ามาหาคุณเสมอ จำไว้นะคะ สิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าบอกว่าในเมืองไทยเรานี้มีทั้งคนดีและคนไม่ดี ถ้ารู้แล้วว่ามีทั้งคนดีคนไม่ดี คุณก็จะต้องเรียนรู้และเข้าใจคนพวกนั้นตลอดเวลานั่นเองนะคะ และนี่คือ Six Obstacle ถามว่าถ้าคุณมีเงินแล้ว คุณมั่งคั่งร่ำรวยแล้วนะคะ คุณรู้จักจ่ายและรู้จักแบ่งปัน แบ่งปันครั้งนี้ แบ่งปันให้ถูกที่ถูกเวลานั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะ สิ่งที่ครูครูบาอาจารย์กำลังจะมาให้คำตอบที่แท้จริงของคุณ สิ่งที่คุณได้เรียนรู้วิชาชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ วิชาชีวิตที่ครูครูบาอาจารย์มาสอนมาสั่งคุณทุกวัน และตอนนี้เวลานี้ครูครูบาอาจารย์กำลังจะเตรียมแจ็คพอตชิ้นใหญ่ให้กับคุณ เพราะว่ามันอาจจะถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะได้รับแจ็คพอตครั้งใหญ่ครั้งนี้ คำตอบที่คุณจะได้พบที่แท้จริง นั่นเองกว่าคุณจะก้าวเป็นมหาเศรษฐี มีธุรกิจการงานที่มั่นคงและยั่งยืนต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ คุณได้ balance เห็นไหม เห็นไหมคะ นับจากนี้ อันนี้คืออะไรคะ อันนี้คือ Temperance คุณได้เปลี่ยนแปลงชะตาชีวิต คุณได้ balance จังหวะชีวิต เมื่อไหร่ที่คุณมีสติ เมื่อไหร่คุณไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ เมื่อนั้นคุณจะ balance ชีวิตตัวเองได้ Temperance การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายธาตุไฟของคุณดีมากค่ะ ณ ช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง คุณได้เปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะ เปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี เพราะครูรู้ครูบาอาจารย์มาสื่อให้คุณมามอบโอกาสมามอบคำตอบที่ดีให้กับคุณและจะเกิดขึ้นกับคุณภายในเร็ววันนี้ และตลอดปี สองห้าหกแปด จนถึงปี สองห้าหกเก้า นี่คือกำไรชีวิตแจ็คพอตในชีวิตก่อนที่คุณจะก้าวไปสู่ยุค เจ็ดสิบ ของคุณนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะคืออะไรคะนี่คืออะไรคะสิ่งที่ครูบาอาจารย์ของคุณนะคะมาตอบมาเป็นคำตอบมาบอกช้อยกับคุณนะตอนนี้คุณเห็นอะไรไหมคะนี่คือ Queen of Pentacles Queen ราชินีถือเหรียญราชินีที่มีความสามารถนะคะเป็นคนฉลาดเป็นคนรอบรู้เป็นหัวหน้างานเป็นเจ้าของธุรกิจที่ยิ่งใหญ่นี่คือคลังสมบัติของคุณคุณเห็นคลังสมบัติถังสมบัติหีบสมบัติของคุณไหมคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณได้เรียนรู้ศึกษาวิชาเวทมนต์จากครูครูบาอาจารย์ของคุณแล้วเพราะฉะนั้นนับจากนี้คุณจะโฟกัสในเรื่องเงินเท่านั้นเพราะอะไรคะเราถึงบอกว่าคุณเป็นผู้หญิงแล้วคุณจะโฟกัสเรื่องเงินหรือคุณเป็นผู้ชายก็ตามเพราะมันขึ้นใน Oracle เก้าเหรียญนั่นเองทรัพย์สินที่ได้มาด้วยความพยายามรายได้จะเข้ามาถล่มทลายมีทรัพย์ไหลนองมีทองไหลมาไหลมาประดุจน้ำนะคะที่ไหลทะลักนะคะแม่น้ำที่ไหลทะลักอำเภอหาดใหญ่นั่นเองนะคะนี่ค่ะธุรกิจการงานของคุณเป็นคุณแม่ที่ดีเป็นภรรยาที่ดีนะคะแต่ถ้าคุณเป็นคนโสดคุณก็โสดแบบสวยและรวยมากคุณเตรียมความพร้อมเลยค่ะนี่คือคำตอบที่ครูครูบาอาจารย์ของคุณกำลังจะมาให้คำตอบที่ชัดเจนสิ่งที่คุณทำมาสิ่งที่คุณสร้างมารอระยะเวลานะคะทุกสิ่งทุกอย่างมีจังหวะชีวิตบางคนอาจจะได้เร็วบางคนอาจจะได้ช้าแต่ได้แน่นอนค่ะนะคะและนับจากนี้ชีวิตของคุณเป็นอย่างไรอีกคะสิ่งที่ครูรู้ครูบาอาจารย์ของคุณอยากจะมาสื่อกับคุณอยากจะมาบอกคุณณช่วงเวลานี้ บางสิ่งบางอย่าง ในเรื่องความรัก นะคะในเรื่องความการเงินเนี่ยนะคะคุณได้ปล่อยวางไปแล้วหรือบางคนยังไม่ได้ปล่อยวางแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณรู้จักปล่อยวางเมื่อนั้นคุณจะพบแต่ความสุขถ้าเมื่อไหร่ความอ่อมความยมเข้ามาให้ไปอยู่ในสถานที่ที่มีแต่ความสุขไปปลดล็อกตัวเองนะคะถ้าคืนนี้คุณได้ดูแล้วพรุ่งนี้เช้านะคะก็เป็นวันหยุดอีกวันไปเที่ยวทะเลหรือไปไหนก็ได้ค่ะที่มันทำให้คุณมี passion มีสิ่งดีๆเข้ามาสิ่งไหนที่สูญเสียไปแล้วนี่คืออะไรคะ Five of Cups ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นปล่อยมันทิ้งไปค่ะสามแก้วมันหกก็จริงแต่ว่าเรายังมีสองแก้วที่ตั้งอยู่ตรงนี้ก็หมายถึงว่าชีวิตที่มันล้มเหลวไปแล้วครั้งหนึ่งก็ไม่ก็ใช่ว่าชีวิตของคุณจะล้มเหลวตลอดไปจริงไหมคะคุณสูญเสียคนรักไปใช่ว่าคนรักคนนั้นเขาจะเป็นคนดีคุณอาจจะไปเจอรักที่ใหม่ที่ดีที่สุดกว่าคนเก่าก็ได้นั่นเองนะคะถ้าคุณกำลัง นะคะ อกหักหรือเสียผิดหวังเสียใจกับความรักอยู่ เพราะตอนนี้เวลานี้นะคะ ชีวิตของคุณแฮงแมน หมายความว่าเรื่องความอ่อมเรื่องความยมของคุณ ปล่อยวางวางให้ลงปลงให้ได้นะคะ เพราะชะตาชีวิตของคนเราไม่เหมือนกัน สิ่งที่ครูครูบาอาจารย์อยากจะมาบอกคุณ มามอบให้คุณ เพราะท่านมองเห็นแล้วว่าคุณคุณคุณคู่ควรเหมาะสมที่จะได้รับโอกาสในเรื่องการเงินนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ สิ่งที่คุณสูญเสียไป คนนี่คือ The Lover นะคะ ถ้าคนรักของคุณจากคุณไป คุณได้สูญเสียคนรัก คนรักจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามแต่ เป็นคู่พันธสัญญา คู่เดทินี่ หรือว่าเป็นพ่อแม่คุณหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ให้คุณหันกลับมารักตัวเอง The Lover ครั้งนี้คุณต้องการมีความสุข ให้คุณมีความสุขในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้ทำ แค่คุณมีลมหายใจนักค่ำคืนนี้ ก่อนนอน ไหว้พระสวดมนต์ แล้วก่อนหลับให้นึกถึงแต่สิ่งที่สวยงามนะคะ แล้วพลังความสวยงามนั้นจะนำพาให้คุณได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ค่ำคืนนี้ถ้าคุณหัวหัวของคุณถึงหมอนแล้ว ก่อนที่สายตาคุณจะหลับให้คุณนึกถึงแต่ภาพที่ดีๆ เสียงในหัวของคุณให้เสียงในหัวของคุณ มันดังกว่าเสียงใต้จิตสำนึกของคุณนั่นเองนะคะ The Lover ความสุขก็จะเข้ามาหาคุณนะคะ แต่ถ้าคุณปรารถนาจะมีคนรัก คุณเคยอกหักพลาดหวังเสียใจกับคนรักเก่า คนรักใหม่จะเข้ามาหาคุณแน่นอนค่ะ ขอให้คุณรักตัวเองเท่านั้นพอค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ judgment สิ่งที่คุณปรารถนา ไม่ว่าคุณปรารถนาเรื่องอะไรก็ตามแต่คำอธิษฐานของคุณจะเป็นจริง คุณรู้จัก balance ชีวิตของตัวเองแล้ว คุณเห็นไหมคะ นี่คือ balance เมื่อคุณ balance ชีวิตของคุณ สิ่งที่คุณปรารถนาคำตอบที่คุณเรียกร้องจากครูครูบาอาจารย์ให้มาช่วยคุณสักที เมื่อไหร่คุณจะได้เจอความสุขแบบคนนั้น ความสุขแบบคนนี้ ก็คุณเอาจิตเอาใจของคุณไปผูกกับคนอื่น คุณไม่ได้เอาจิตเอาใจคุณผูกกับตัวคุณ และตอนนี้สิ่งที่ครูครูบาอาจารย์มาบอกคุณว่าคุณจะต้องเอาจิตเอาใจคุณผูกติดกับคุณ เมื่อไหร่ที่คุณเอาจิตเอาใจผูกติดกับคุณ สัญญาณพิเศษนี้คือสัญญาณที่คุณส่งไปให้ครูครูบาอาจารย์ที่อยู่เบื้องบนที่ท่านมีญาณอย่างรู้นะคะ ส่งไปให้ท่านเมื่อคุณนอนหลับที่เราบอกว่าคืนนี้คุณนอนหลับหัวถึงหมอน ให้คุณนึกแต่เรื่องราวดีๆ เรื่องราวทางด้านการเงินการงานที่คุณประสบความสำเร็จหรือเรื่องราวความรักก็ตามแต่นั่นแหละค่ะ คุณปรารถนาสิ่งใดก่อนนอนทุกคืนคุณนิมิตว่าอยากได้อะไรสิ่งนั้นก็จะได้เข้ามาหาคุณนี่คือสัญญาณจากครูครูบาอาจารย์ แสงของคุณ พลังจิตของคุณส่งตรงนะคะ ไปหาครูรุครูบาอาจารย์ณช่วงกลางคืนนั่นเองค่ะ แล้วยังไงต่อคะ สิ่งที่ครูรุครูบาอาจารย์ของคุณอยากจะบอกกับคุณณตอนนี้เวลานี้ค่ะ Oh my god นะคะ แน่นอนล่ะ นี่คืออะไรคะ Five of Swords ความผิดหวังความเสียใจนะคะ ให้คุณคุณได้เจอความผิดหวังความเสียใจในเรื่องการงานนะคะ การทะเลาะเบาะแว้งในเพื่อนร่วมงาน หรืออะไรก็ตามแต่คุณสู้อยู่คนเดียว คุณได้เดินออกมาไกลแล้ว ทำไมคุณจะต้องนะคะ เอาจิตตัวเองไปผูกมัดกับสิ่งที่อยู่ในอดีตล่ะคะ ในเมื่ออดีตมันทำให้คุณมีแต่ความทุกข์ คุณจะต้องเดินมาออกมาจากอดีตให้เร็วที่สุด เมื่อคุณยึดติดกับอดีต แล้วพลังงานครูรุครูบาอาจารย์สิ่งที่คุณตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ปักธูปตั้งจิตอธิษฐานแล้วคุณจะสำเร็จได้ยังไง นี่คือพลังงานสิ่งที่คุณอธิษฐานนะคะ ถึงครูรุครูบาอาจารย์ แต่ใจคุณยังมีความอ่อมความยม แล้วครูรุครูบาอาจารย์จะมอบความสำเร็จนี้ให้คุณได้อย่างไร เพราะฉะนั้นห้าดาบนี้ครูรุครูบาอาจารย์มาบอกว่าให้คุณเดินออกมาจากความเจ็บปวดในครั้งนี้ได้แล้วนั่นเองนะคะ ถ้าคุณอยากกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่นั่นเองนะคะ ถามว่าห้าดาบนี้คุณได้สู้อยู่คนเดียวนะคะ การที่คุณสู้อยู่คนเดียวนั่นแหละค่ะ เป็นวัคซีนที่ดีที่ครูรุครูบาอาจารย์ต้องการให้คุณเดินคนเดียวเดินแบบ introvert เพราะว่ามันจะเป็นการสร้างวัคซีนที่ดีให้กับคุณ คุณจะได้เรียนรู้ว่าใครเข้ามาหาคุณแบบจริงใจ ใครเข้ามาหาคุณแบบไม่จริงใจนั่นเองนะคะ เราบอกเลยว่าการใครเจอห้าดาบมานะ คุณจะได้เรียนรู้นิสัยของคนอื่น แบบที่คุณไม่เคยรู้ว่าบางทีเขาเข้าหามาหาคุณช่วงที่คุณมีเงิน แต่เขาเดินออกจากคุณไปช่วงที่คุณไม่มีเงินนั่นแหละค่ะ เป็นครูที่ดีสำหรับคุณนั่นเองต่อค่ะ Oh my god นะคะ นี่คืออะไรคะ บางสิ่งบางอย่าง สิ่งที่คุณคิดมันอาจจะไม่เป็นดังที่คุณคิดเห็นไหมคะ คุณเป็นคนที่คิดไปเองนะคะเป็นเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ นี่ค่ะ คุณเป็นคนที่คิดไปเองบางสิ่งบางอย่าง มันอาจจะไม่เป็นไปตามที่คุณคิด สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ สมมุติว่าคุณรอคอยบางสิ่งบางอย่าง รอคำตอบที่ชัดเจน แต่บางสิ่งบางอย่าง ให้คุณเย็นให้พอรอให้เป็นรู้จักรอคอย รอแบบมีความสุข ไม่ใช่รอแบบเอามือเท้าหน้าผากแบบนี้ไม่ใช่นะคะ ถ้าเอามือเท้าหน้าผากแบบนี้เหมือนคนคิดมากเหมือนมีความเป็นกังวลอยู่เนืองๆตลอดเวลา ถ้าคุณเป็นผู้ชายเขาเรียกว่าคิดไม่ตก เออ คิดไม่ตกหาทางออกไม่ได้ แน่ล่ะค่ะ เมื่อคุณเอาจิตไปคิดกังวลกับเรื่องบางเรื่อง มันไม่สามารถหาทางออกชัดเจนได้หรอกค่ะ คุณจะต้องปล่อยวาง เมื่อคุณรู้จักปล่อยวางแล้ว คุณจะได้คำตอบที่ชัดเจนแบบมีความสุขหนึ่งถ้วยนี้นะคะ อย่าลืมว่าความสุขสร้างด้วยตัวคุณ คุณแค่เอาตัวเองไปโฟกัสผิดจุดเท่านั้นช่วงเวลานี้ และสิ่งที่ครูรุครูบาอาจารย์บอกว่าให้คุณอย่าเอาจิตของคุณไปโฟกัสในสิ่งที่เป็นความทุกข์ เอาตัวเองออกมาจากความทุกข์ได้แล้วนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ นี่แหละค่ะ สิ่งที่ครูรุครูบาอาจารย์มาบอกคุณให้คุณได้เดินออกมา เอาตัวเองออกมาจาก comfort zone เอาตัวเองออกมาจากความคิดความอ่อมความยมความเป็นกังวลครั้งนี้ให้ได้ และจงลุกขึ้นให้เร็วมีความยืนหยัด Page of Swords เด็กถือดาบ นี่คือตัวคุณมีความมุ่งมั่นอยู่ตลอดเวลา แม้หนทางข้างหน้าคุณจะเจอสิ่งใดก็ตามแต่ นี่คือตำราที่วิชาครูบาอาจารย์ส่งถึงคุณนั่นเองนะคะ คุณคุณจงเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานอยู่ตลอดเวลา อย่าให้เสียงระหว่างทางมาตัดทอนพลังจิตของคุณ นี่แหละค่ะ สิ่งที่ครูรุครูบาอาจารย์อยากจะบอกให้คุณได้รู้ได้เข้าใจสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคำตอบที่โคตรจะชัดเจนจากครูรุครูบาอาจารย์ส่งถึงคุณณค่ำคืนนี้นั่นเองค่ะต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ Three of Wands นะคะ สามไม้เท้า เป็นครั้งแรกที่ Three of Wands เกิดขึ้นในไพ่สำรับนี้ Three of Wands ช่วงนี้ Three of Wands เกิดขึ้นเร็วเยอะมาก ทั้งที่เราเปิดมาคนละสำรับคนละเวลากัน เพราะฉะนั้นให้คุณเตรียมรับสิ่งดีๆ ที่กำลังจะเข้ามาหาคุณในเรื่องธุรกิจการงานของคุณได้เลยค่ะ ไม่ว่าคุณปรารถนา บ้านรถตำแหน่งหน้าที่การงาน หรืออะไรก็ตามแต่สิ่งที่คุณปรารถนา มันกำลังจะสำเร็จตามที่คุณปรารถนา ขอให้คุณมุ่งมั่นและมีความชัดเจน มุ่งมั่นแล้วต้องชัดเจนในคำตอบของตัวเอง เมื่อคุณมีคำตอบมีธงอยู่ในใจของตัวเองแล้ว สิ่งที่ครูรุครูบาอาจารย์จะส่งมาถึงคุณก็คือความสำเร็จนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก ถ้าคุณแต่งงาน เพิ่งแต่งงานคุณอาจจะมีเบบี แต่แต่ถ้าเป็นเรื่องธุรกิจการงานนะคะ ถ้าคุณไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจ คุณจะได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ คุณกำลังมองหาโอกาสซื้อที่ซื้อทาง ขยับขยายสาขาโรงงานธุรกิจการงานของคุณอยู่นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ บางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศไปศึกษาดูงานนะคะ ตอนนี้เวลานี้หรือไปท่องเที่ยวก็ได้นะคะ เพราะว่าการไปท่องเที่ยวของคุณในครั้งนี้เป็นการไปท่องเที่ยวเชิงธุรกิจ เพราะคุณอาจจะไปดูศึกษาดูงานที่ต่างประเทศ แล้วเอามาประยุกต์ใช้กับธุรกิจการงานของคุณหรือถ้าใครเป็นราชการ นะคะ ชีวิตของคุณนับจากนี้ก็จะมีแต่ความสุขบางคนอาจจะได้ไปเที่ยวทะเลก็ได้นะคะ เพราะนี่คือ The World โลกใบใหม่ของคุณเปิดแล้ว คุณตั้งจิตอธิษฐานเราบอกได้นะคะ ค่ำคืนนี้เมื่อคุณดูคลิปนี้เสร็จ สวดมนต์หรือทำอะไรเสร็จนะคะ เมื่อหัวถึงหมอนให้คุณนึกถึงแต่ความสำเร็จที่คุณจะได้รับแล้วสิบเหรียญนะคะ และสิบถ้วยความสุขก็จะเข้ามาหาคุณอย่างง่ายดายนั่นเองทำเสมือนว่าคุณได้รับสิ่งนั้นแล้วนะคะ เพราะครูครูบาอาจารย์ที่มามอบให้คุณมาตอบคำตอบที่คุณใฝ่หาที่คุณอยากรู้อนาคตของคุณ ท่านจะมาตอบให้คุณและส่งให้คุณสำเร็จเป็นจริงเหมือนดั่งไพ่ที่เปิดแน่นอนค่ะ ไพ่นี้เป็นไพ่ของคุณ มันจะต้องสำเร็จอยู่แล้วนั่นเองต่อค่ะ Oh my god คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณเห็นไหมคะ ถ้าคุณ balance จิตใจของคุณมีความมั่นคงในสภาวะจิตใจ แล้วคุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะอะไรคะ ณ ช่วงเวลาแห่งการเหน็บหนาว ค่ำคืนนี้อากาศก็เย็นๆ หน้าหนาวใครอยู่ต่างจังหวัดนะคะ กี่องศาเม้นได้นะคะ อยู่กรุงเทพเมื่อเช้านี้ นะคะ ก็หนาวมากๆเหมือนกันนั่นเอง เราไม่ได้เช็คองศานะคะ แต่นี่คือ Five of Pentacles คุณกำลังจะได้เดินออกมาจากความขาดแคลนบางคนเดินออกมาแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าความกตัญญูของคุณ สิ่งที่ครูรุครูบาอาจารย์มาสอนมาสั่งคุณมาพิสูจน์ ให้คุณได้เรียนบทเรียน บทเรียนนี้เมื่อคุณได้เรียนแล้ว คุณไม่ต้องกลับไปเรียนบทเรียนเดิมซ้ำนั่นเอง นี่คือ Temperance การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายพลังงานของคุณโอโคตอบโจทย์เลยค่ะ การที่คุณได้อยู่คนเดียวได้คิดอะไรคนเดียว หนึ่งสมองสองมือของคุณนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ คืออะไรคะ Knight of Cups ความสุขที่คุณจะได้รับ คุณพร้อมหรือยังคะ ที่จะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องความสุขความรัก ความสำเร็จช้าๆได้พาเล่มงาม คุณเป็นคนที่เข้าใจจังหวะอยู่แล้วค่ะ เพราะ Temperance การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายแล้วก็ Hanged Man นะคะ ไม่ยึดติดแล้วก็เข้าใจจังหวะชีวิตเมื่อไหร่ที่ชีวิตคุณลง คุณจะได้ไม่หลง แล้วคุณจะได้ไม่เจ็บนั่นเองนะคะ แม้ว่าคุณจะอยู่ในสถานะความขาดแคลนยังมีหนี้มีสิน แต่ถ้าคุณได้รู้ได้ดูคลิปนี้แล้ว ให้ทำตัวเองเหมือนตัวเอง ไม่มีหนี้ไม่มีสิน เป็นคนที่มีความสุขจนคนอื่นต้องอิจฉา เพราะนี่คือ Knight of Cup นั่นเองนะคะ ความสุขที่จะมีคนมาหยิบยื่นโอกาสมอบพลังงานดีนะคะ บางทีครูครูบาอาจารย์ของคุณ ต้องการพิสูจน์คุณเมื่อคุณมีสภาวะจิตใจที่ดี สิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาคุณ ถ้าคุณเป็นคนโสดก็จะมีคนมาแอบชอบพึงพอใจคุณ เขาจะบอกคุณหรือไม่บอกคุณก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ สองเหรียญนะคะ ณ ตอนนี้เวลานี้การหมุนเงินช่วงเวลานี้เห็นไหมคะ balance เรื่องการเงิน อ่า Hanged Man แล้วก็ห้าถ้วย แล้วก็นะคะ Page of Swords แล้วก็นะคะสองเหรียญ คุณจะต้อง balance เรื่องรายรับหารายจ่ายให้ดีๆ ช่วงเวลานี้ เพราะคุณเคยได้เงินก้อนโตมาแล้ว แต่คุณก็ใช้จ่ายไม่ระมัดระวัง เมื่อนะคะทุกสิ่งทุกอย่างสอนให้คุณได้เข้าใจบทเรียนเจอทั้งความขาดแคลนนะคะ เจอเรื่องการหมุนเงิน หมุนข้างนี้เอาหมุนข้างนั้น หมุนข้างนั้น หมุนข้างนี้ แบบนี้นั่นเองนะคะ แต่คุณสบายใจได้ค่ะ เดี๋ยวโชคดีจะเข้ามาหาคุณล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะมันขึ้น The World คุณอยากมีความสุข คุณตั้งจิตอธิษฐาน ภายในเร็ววันนี้คุณจะปลดล็อกด้วยตัวของคุณเองหรือค่ำคืนนี้ก็ได้เมื่อคุณได้ฟังคลิปนี้ เพราะคำตอบที่ชัดเจนที่ครูครูบาอาจารย์มาบอกคุณก็คือสิ่งนี้นั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นี่คือ The Magician นะคะ คุณจะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างตามที่คุณปรารถนา ก็ต่อเมื่อคุณลงมือทำแล้วคุณสร้างความสุขให้กับตัวเอง ตอนนี้สภาวะจิตใจของคุณมีแต่แสงสว่าง มีแต่ความ create คุณปรารถนาทรัพย์ คุณปรารถนาสิน ปรารถนาเงิน ปรารถนาความสำเร็จ คุณจะได้ตามที่คุณปรารถนา คุณคือแม่เหล็กแห่งการดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย คุณเห็นไหมคะนี่คือความสำเร็จ นี่คือโชคลาภ นี่คือการงาน นี่คือนะคะความสุขในชีวิตครอบครัวของคุณ แล้วนี่คือเงินทองกำลังจะหลั่งไหลมาหาคุณทุกทิศทุกทาง แต่คุณจะต้องลงมือทำในสิ่งที่คุณมี passion นั่นเองนะคะ สิ่งที่ครูรุครูบาอาจารย์มาให้คำตอบคุณ สิ่งที่คุณอยากรู้ในชะตาชีวิตของคุณณปี หกแปด จนถึงปี เจ็ดสิบ ก็ได้นะคะ แต่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ไม่เกิน ห้า วันนี้คุณก็จะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนอย่างช้า ห้า อาทิตย์นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน Oh my god ขอบคุณค่ะ Hermit ไม่เคยออกมาเลย แต่ Hermit ครั้งนี้ นี่คือพลังงานจากครูรุครูบาอาจารย์ มาบอกคุณว่าถ้าคุณโฟกัสที่เรื่องไหนแล้ว แล้วคุณมี แล้วคุณมีความสุข ให้คุณโฟกัสที่เรื่องนั้น แล้วอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วคุณจะเจอคำตอบที่ชัดเจน บางคนอาจจะเป็นนักบวช เป็นนักบวชเรียนด็อกเตอร์ ตอนนี้คุณกำลังลงมือลงแรง กำลังเรียนด็อกเตอร์ หรือสอบอะไรก็ตามแต่ ถ้าคุณได้ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างแล้ว คำตอบที่ชัดเจนขึ้นอยู่กับคุณ แม้ว่าไพ่จะดีขนาดไหน แต่ไพ่นี้เกิดมาเพื่อคุณ เพราะนี่คือสิ่งที่ครูรุครูบาอาจารย์มาบอกกับคุณนั่นเองนะคะ โอ้ดีมาก The Hermit คือการได้ลงมือทำ แล้วคำตอบจะเกิดขึ้นกับคุณคือ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ธุรกิจการงานจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ คุณจะสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะไม่มีความขาดแคลนเกิดขึ้นกับคุณอีก มีแต่ความเป็นมหาเศรษฐี ที่จริงไพ่แห่งความเป็นมหาเศรษฐีเกิดขึ้นกับคุณแล้วนั่นเองนะคะ The World โลกใบใหม่ คุณจะได้เรียนรู้ คุณจะได้ศึกษาโลกใบใหม่ของคุณและของคนอื่นด้วยนั่นเองขอใบสุดท้ายค่ะ สิบนะคะ สิบ ten of wands คุณจะต้องเจองานหนักมากๆค่ะ ดีค่ะ เพราะอะไรคะ ออกมาโคตรดีเลยค่ะ เพราะอะไรถึงว่าโคตรดีค่ะ เพราะนี่คือสิบเหรียญ สิบถ้วย แล้วก็สิบไม้เท้า ถ้าคุณทำงาน คุณก็จะเจองานที่หนัก งานหนักเงินก็เยอะ แล้วงานหนักครั้งนี้ทำให้ครอบครัวธุรกิจการงานของคุณมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนั่นเอง นี่คืออนาคตของคุณ สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ แล้วงานหนักครั้งนี้คุณ balance เรื่องรายรับรายจ่าย คุณ balance ทุกสิ่งทุกอย่างได้ สิ่งที่ครูครูบาอาจารย์มาบอกกับคุณว่า หากคุณอยากจะเป็นเศรษฐี เศรษฐีทุกคนต้องทำงาน เมื่อมีเหงื่อ มีเงิน ไม่มีเหงื่อ ไม่มีเงินเข้ามานั่นเองนะคะ แม้ว่าคุณจะรวยขนาดไหนทุกคนก็ต้องทำงาน มีเหงื่อและมีเงินแล้วคุณจะมีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำเปียไม่ได้ทำงานแล้วนะคะปลดเกษียณแล้วนะคะ การงานของคุณจะได้มาจากรายได้จากบางส่วนนั่นเองและชีวิตของคุณบางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศไปศึกษาหาความรู้ในเชิงธุรกิจนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะค่ำคืนนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ